เพื่อนเบอร์อะไรอ่ะ
นี่ไง ใช่เพื่อน
หัว
ขอโทษ ขอโทษเพื่อนขอโทษ ขอโทษเพื่อนขอโทษ ขอโทษเพื่อนขอโทษ
เฮ้ยเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
ทำไมเพื่อนเก่งจังวะเพื่อนอยากขึ้นไดอ่ะเรายังไม่ได้ขึ้นไดเลยอ่ะ
โห ไดมันมันน้ำจิ้มเราเลยแล้วน่ะโทษนะเพื่อนที่เราเก่งกันไปอ่ะ
แล้วเพื่อนก็แบกเราหน่อยเถอะเราขอร้อง
ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับก็มีเว็บมาแนะนำนะฮะก็คือเว็บ สี่สิบแปด Pay นั่นเองนะครับลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็มีแปะไว้เช่นกันนะฮะคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบสุ่มหรือว่าชอบเสี่ยงดวงนะครับล็อกอินผ่าน Facebook ไปอันนี้เนี่ยผมเติมเพื่อคนดูนะต่อมาก็ Pay ใช่ไหมเออนี่ไงเจอละเติมเงินผ่าน True Wallet ไปเติมเงินด้วย True Wallet คือเราต้องโอนตังไปเบอร์นี้ใช่ไหมแล้วตังค์ถึงจะเข้าแล้วก็ใส่หมายเลขอ้างอิงหมายเลขอ้างอิงที่เราโอนเนาะ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดสองสามสี่ยืนยันเติมเงินปั๊บเติมเงินสำเร็จแล้วนี่ไงเงินเข้าแล้วสามร้อยอันนี้ผมลองสุ่มเล่นนะคุณผู้ชมไม่ต้องจริงจังตามผมนะคือตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในหมวดเกมสุ่มเพชร Free Fire นะอ่ะเริ่ม ปั๊บ ได้ตั้งแต่สุ่มครั้งแรกอย่างเวอร์ฮะมาครับสุ่มที่สอง ไปต่อครับ แต่ชุดนี้ไม่เคยถอย ยังไงยังไงยังไง เอเคก็ได้แล้วคือผมต้องดีใจใช่ไหม สองพันหกร้อยเก้าสิบแปด เพชรเนี่ยก็ลงมาเล่นได้ที่เว็บ สี่สิบแปด Pay นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปครับสวัสดีคนดูทุกคนที่น่ารักทุกคนไอ้ยะ คือผมต้องแบบต้องมาชี้แจงทุกคลิปว่าผมลงคลิปสลับกันนะลงคลิปตลกแล้วก็ลงคลิปสาระสลับกันนะเออคือผมต้องเตือนทุกคลิปอ่ะจริงๆและผู้ติดตามอะไรยังไม่รู้ว่าช่องผมทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับก็ทำสลับกันวนกันไปนะฮะก็มีเรื่องชี้แจงประมาณเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยฮะ เผื่อคุณผู้ชมจะว่าผมนะครับว่าพี่สอนยิงหัวแบบพี่หน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะผมก็ยกตัวอย่างเช่นผมเล่น เอ็ม พี ไฟว์ แล้วกันเพราะว่าคลิปเนี้ยผมเล่น เอ็ม พี ไฟว์ ส่วนใหญ่นะฮะซึ่งการลากหัวผมเนี่ยผมจะเอาเป้าไว้ข้างล่างใต้เท้าของคู่ต่อสู้นะฮะ และผมยิงซ้ายนะขอย้ำเลยนะครับว่าผมยิงซ้ายนะฮะผมไม่ได้ยิงขวาแบบคนทั่วไปนะครับอ่าแล้วก็ลากขึ้น เป้าอยู่ด้านล่างลากขึ้นเห็นปะแดงแจ๊ะเป้าอยู่ด้านล่างลากขึ้น แดงแจ๊ะเป้าอยู่ด้านล่างก็ลากขึ้น เห็นปะ นี่แหละคือการยิงหัวของผมนะครับเผื่อมีคนถามว่าสอนยิงหัวแบบพี่หน่อยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองใช้จริงกันบ้างครับไปฮะ ปึ๊บอ่าตัวนี้ตัวหัวได้หัว อันนี้ฟันปึ๊บ หัว ตัวหนึ่งหัวเหมือนกัน อ่ามีตัวยิงมาครับหัว หัวทุกเม็ด คิวหัวทุกตัวสับ หัวเหมือนเดิมไปไง มีตัวขวาหัวอีกไปไง อย่างเอา เดี๋ยวหาตัวอีกครับอ่ามีตัวด้านหน้า สับ หัวไม่ได้ฟันเรียบร้อย เอาละคุณผู้ชมครับคลิปนี้ผมจะทำตัวเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแต่ว่ายิงคมนะฮะและก็คลิปนี้พูดสดนะครับไม่ได้พากนะฮะไปครับ
หวัดดีเพื่อนหวัดดี เพื่อน
ว่าไงเพื่อน
โอเคเว้ยทำไมคนในเกมผู้หญิงเล่นเยอะจังเกมนี้ผู้หญิงเล่นเยอะมากเลยทำไมมีแต่ผู้หญิงเล่นเกมนี้
ทำไมเล่นเกมไม่ได้หรอ
เล่นได้แต่ทำไมไม่มีผู้ชายเลยอ่ะ
เราอยากเจอผู้ชาย
เจอแต่ผู้หญิงอะไรเงี้ย
จบแล้ว
แบกเราเลยนะเพื่อนเรากาก
โอ้ยปายช่วยพี่ด้วยมันมาต่อยพี่แล้วไป
สวยเพื่อนเอามัน
ได้เหรอวะ
สวย
โอ้ย
สวยพี่สวย
เพื่อนเก็บคนเดียวเลยนะ
เอ้า ไม่ทำอะไรเลยอ่ะยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะอยู่ดีมันก็ร่วงอ่ะงงนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกคืออะไรอยู่ดีก็ร่วงอ่ะโอ้ยแย่แล้วสิ ทำไงดีอ่ะ
ไปพูดอะไรพี่ไม่ได้ยิน เสียงเองมันหองใครโดนยิง
เฮ้ย เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะน่ะ
เฮ้ยมันมาทางนี้หมดเลย
เพื่อนเอาเรื่องนะเพื่อนเอาเรื่องนะ
เพื่อนโหดมากอ้าว
เฮ้ย เพื่อนเอาเรื่องนั่นน่ะเพื่อนเอาเรื่องนั่นน่ะ เพื่อนเพื่อนเกมหน้าเล่นด้วยกันไหม
พี่มด
ว้า
มาไหม
พูดอะไรไม่ได้ยิน ไปไม่ต้องพูด
เพื่อน เกมหน้าเล่นด้วยกันเปล่า เพื่อนขำทำไมอ่ะ
ทำไม
เพื่อนเฮ้ยเอ้าเพื่อนเครื่องเราค้างเพื่อนยินเปล่าเครื่องเราค้าง
เพื่อน
พี่มุกเพื่อนตายหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนแป๊บนึง
นี่ค้างเลย
ไอ้ที่เกือบตาย
โอ้อย่างคมเลยอะไรเนี่ยมันค้างได้ไง อ้าว
นี่ เลย
เราตายไม่เราเครื่องค้างตายเมื่อกี้ sorry เอามันเพื่อนเอามา
ไป
เพื่อนชื่ออะไรอ่ะเพื่อนได้ยินไหม
เราเหรอ
ใช่ครับ
เราชื่อตะขบ
โอเคตะขบยินดีที่รู้จักครับคุณตะขบ
ตา
เราชื่อหยอง
เพื่อนชื่ออะไรนะ
ชื่อหยอง
ชื่อหยอง
ใช่
ไอหยอง
เออ เกมหน้าเล่นด้วยกันเปล่าเกมหน้าเล่นด้วยได้ไหม
ได้
เพื่อนเอาเรื่องอ่ะเพื่อนเอาเรื่องอ่ะ
โอ้ยเพื่อนล่วงแล้ว
เฮ้ย
ไป โอ้
ไม่นะเพื่อน
อุ้ย พี่โกงว่ะ
เอ้ยไม่นะเพื่อนเราจะโดนเซิร์ชอย่างนี้ไม่ได้
เพื่อนเบอร์อะไรอ่ะ
นี่ไง เฮ้ยเพื่อนขอโทษ
หัวใหญ่ ของ เหรอ
ขอโทษเพื่อนขอโทษ ขอโทษเพื่อนขอโทษ
อย่าพูดให้เพื่อนโดนสิ
ขอโทษเพื่อนขอโทษ ขอโทษเพื่อนขอโทษ
เฮ้ยเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
ทำไมเพื่อนเก่งจังวะ
เพื่อนแบกเราทุกตาเลยได้ปะ
หยอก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 
เพื่อนอยากขึ้นไดอ่ะเรายังไม่ได้ขึ้นไดเลยอ่ะ
โอ้ ได้มันมันน้ำจิ้มเราเลยแล้วน่ะโทษนะเพื่อนที่เราเก่งกันไปอ่ะ
แล้วเพื่อนก็แบกเราหน่อยเถอะเราขอร้อง
ได้เพื่อนเชิญมาเลยนะเพื่อนเสียงเพื่อนน่ารักมากเลยอ่ะ
ขึ้นไดอะ
<laughs> เสียงคำนี่มีเสน่ห์มากเลย
เพื่อนเป็นคนมีเสน่ห์
<laughs> เอาเรื่องเพื่อนเพื่อนเอาเรื่องกันเนี่ย
พี่มุกเสียอย่างเดียวเลยพี่มุกอ่ะ
ทำไมวะ
เสียว่าแต่แล้วไอ้บ้า
เสียว่ามีแฟนแล้ว
อันนี้เขาไม่เล่นเกมเขาไม่ได้มาหาแฟนนะไป
เออ
ไปต้องคิดใหม่นะเกม
เรามาเล่นในเกมไม่ได้มาหาผัวนี่
แมนแล้ว
เพื่อนมันจะฆ่าเราแล้ว
เพื่อนเก็บหมดได้อยู่แล้วแหละ
ไม่ได้ไม่ได้เรามีลูกสองเลยลูกสองไม่เก่ง
เพื่อนมันคือเดอะแบก ไม่ติด
อันนี้ใครวะ
เอื้อไม่
เพื่อนโดนยิงแล้วเหรอ
เราตายแล้วเพื่อนเราตายแล้วเออถ้าเราเก่งกันไปอย่างเงี้ยเราก็แบบวอร์มหน่อยวอร์มหน่อยอะไรเงี้ย
เราไม่มีปืนชาร์จนะเพื่อน
เพื่อนก็แค่ยิงหัวมันเองก็แค่ยิงหัว
เรายิงไม่เป็นนะเพื่อนเราเล่นเกมไม่เป็น
เพื่อนก็แค่ยิงหัว แล้วผัวเพื่อนไปไหนอะ
เพื่อนอย่าหยาบคายดิเรายังไม่ได้ถึงขั้นนั้น
อ๋อแล้วแฟนเพื่อนไปไหนครับ
เขาไม่เคยเล่นเกมกับเราเลยเพื่อนเขาบอกว่าเรากากหยองหยองแบกเราหน่อยนะ
โอเคเพื่อนเพื่อนชื่ออะไรอ่ะอ๋อกะปิใช่ไหม ชื่ออะไรนะเราลืมแล้ว
ชื่อตะขอเขาชื่อตำลึง
ตำลึง อ๋อโอเคเพื่อนโอเคไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเราจะไปตายคนแรกให้ดู
เพื่อนเราบอกให้เพื่อนโชว์โหดหน่อย ไม่ใช่ให้เพื่อนตายแหม
เราเก็บหนึ่งนะเพื่อนเราเก็บหนึ่งนะเพื่อน
ยังไม่ได้เก็บเลยอ่ะ เพื่อนมันเก็บเราเลย
เราหามันก่อนเพื่อนมันชอบแอบ
ไปเองไม่มาชูพี่จริง
ไปชุบได้หนูวิ่งไปชุบนานแล้วพี่มุก
ๆโอ้โหคุณเล่นตั้งนานได้คิวหนึ่ง เพื่อนอีกตัวหนึ่ง เพื่อนเล่นได้ไงวะ
โทษทีเพื่อนเรากัสเกินไป <laughs> โอ้ยจะขำทำไมวะ โอ้อยากหา